มาสมดุลฟิสิกส์นะครับเอ่อสมดุลฟิสิกส์เนี่ยจริงๆเนี่ยเอ่อมันมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของเรื่อง กฎของนิวตันแรงและการเคลื่อนที่ถูกไหมแต่คราวนี้ไอ้แรงและการเคลื่อนที่เนี่ยเราอาจจะมีทั้งคือเราจะให้น้ำหนักไปทางการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งมากกว่าแบบอ๋อวัตถุถูกไหมอ่าถูกแรงกระทำอย่างนี้ปุ๊บ อ่าโอเคพอถูกแรงกระทำปุ๊บซิกมา F ก็เลยเท่ากับ เอ็ม เอ อย่างนี้อ่ะอันนี้เป็นกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมันก็จะไป แต่ถามว่ามันมีไหมที่ถามว่าวัตถุสมดุลหรือวัตถุอยู่นิ่งมันก็มีก็คือซิกมา F เท่ากับเท่าไหร่ครับศูนย์อย่างนี้อ่ะโอเค ดังนั้นไอ้เรื่องที่เรียนมาแล้ว มันเคยมีแล้วมันก็ยังจะกลับมาถามมึงอีก <laughs> แสดงว่าถ้าเรื่องเก่ามึงไม่เก่งเนี่ยมึงไม่ชำนาญเนี่ยเรื่องใหม่มึงก็จะชิบหายเหมือนเดิมแล้วมันจะยากขึ้นไปอีกมันจะยากขึ้นไปอีกตรงไหนรู้ไหมมันจะยากตรงที่ว่า อ่า แต่ก่อนเนี่ยมันแค่วัตถุเคลื่อนที่ซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นขึ้นลงลงชัก stroke stroke อะไรก็แล้วแต่มันแต่คราวนี้มันจะเริ่มมีการหมุนด้วยมี torque มีโมเมนต์มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับโอเคอันนี้เป็นการเกริ่นนำนะเดี๋ยวเรามาดู ง่ายๆกันเลย ในสมดุลเนี่ยเราจะเรียกว่าสภาพสมดุล สภาพ สมดุล อ่านะครับหรือว่า equilibrium equilibrium นะครับซึ่งซึ่งประเทศนี้ประเทศนี้มีครับประเทศนี้ประเทศนี้เรามีความเท่าเทียม <laughs> ที่ที่สูงมากสำหรับคนมีเงิน <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับสภาพสมดุลโอเคคราวนี้ในสมดุลเนี่ยมันก็จะแบ่งออกมีเป็นสมดุลสถิต สมดุล สถิตอ่านะครับสมดุลสถิตเนี่ยก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้วก็ v เท่ากับศูนย์ด้วยแล้วก็โอเมก้าเท่ากับศูนย์เห็นไหมไอเนี่ย v คือความเร็ว ความเร็วนี่ต้องต้องเป็นศูนย์นะอันนี้คือสมดุลสถิตเหมือนกับตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยตั้งตั้งเนี่ยตึก ตึกป้ายโฆษณาหรืออะไรเงี้ยแอร์ที่เราติดอยู่อะไรเงี้ยนี่คือสมดุลสถิตแล้วก็ต้องไม่หมุนด้วยอันนี้คือการหมุน การหมุนน้องต้องแยกให้ออกนะการหมุนคืออย่างนี้ถ้าวัตถุวิ่งอย่างนี้อันนี้คือวิ่งเป็นวงกลม วิ่งเป็น วงกลม แต่ถ้าวัตถุเป็นแท่งนี้แล้วก็หมุน อ่าเหมือนกับควงควงอย่างเงี้ยหมุนอันนี้คือการหมุน แยกให้ออกนะอ่าอันนี้คือสมดุลสถิตแล้วก็จะมีอีกเป็นสมดุลจลน์ สมดุลไอ้ สมดุลจลน์ นะครับอ่ะสมดุลจลน์เนี่ยไอเนี่ยมันก็จะคือซิกมา F เท่ากับศูนย์ แต่ไอตัวนี้ v เนี่ยอันเนี้ยอาจจะไม่เท่ากับศูนย์หรือก็โอเมก้าเนี่ยก็ไม่เท่ากับศูนย์ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันมันจะแยกเป็นเคสอีกนะแยกเป็นเคสอีกก็คือจะมีอย่างนี้อ่าสมมุติว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์แล้วก็ v เนี่ย เท่ากับศูนย์ด้วยอ่ะแต่โอเมก้าเนี่ยไม่เท่ากับศูนย์นะก็คือไอเนี้ยมันเกิดการหมุนด้วยวัตถุเนี่ยมันหมุนอย่างนี้อ่าวัตถุมันหมุนอย่างนี้ถูกไหมนะครับอันนี้เราเรียกว่า สมดุล ต่อการหมุน อ่ะแล้วก็อีกอันนึง ซิกมา F เท่ากับศูนย์ V ไม่เท่ากับศูนย์โอเมก้านี้เท่ากับศูนย์นะครับ โอเคขอแค่นี้ อันเนี้ยคือวัตถุตั้งอย่างนี้แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าอ่าอันนี้เราเรียกว่า สมดุล ต่อ การเคลื่อน ที่หรือการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนตำแหน่งก็ได้ได้หมดแล้วแล้วแต่คนจะพูดนะครับไม่มีปัญหาเลยก็คือดูดีๆนะเนี่ย โอเมก้าไม่เท่ากับศูนย์คือมี ถูกไหมอันนี้คือมีค่าตัวนี้นะอ่าตัวนี้ v ไม่เท่ากับศูนย์ตัวนี้ก็ก็คือว่ามีค่าตัวนี้ถูกไหมมีการเคลื่อนที่อันนี้มีการหมุน แล้วก็อันนี้มีการเคลื่อนที่ อ่าโอเคนะครับอย่างนี้นะ ดังนั้น สมดุลเนี่ยคร่าวๆก็จะมีประมาณอย่างนี้นะครับเท่านี้โอเค ในกฎของนิวตันเนี่ยเออเราจะไม่ได้เรียนตัวนี้ เนี่ยเราจะไม่ได้เรียนในพวกการหมุนพวกอะไรพวกนี้มานะครับซึ่งจะมาเพิ่มเติมในตัวนี้แหละโอเค นะครับ เออแล้วพี่ขอพูดอีกนิดนึงนะ คำว่าสมดุลเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์ถูกไหมแสดงว่าถ้าเราเอาไปวาดรูป วาดรูปนะครับ ไอ้แรงที่เราได้เนี่ยมันจะต้องต่อกันแบบเป็นวงปิดอ่า รูป ที่ได้ เป็น วงปิดอย่างเงี้ยคือซิกมา F เท่ากับศูนย์อ่าอย่างเช่นนี้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ แล้วก็ เอฟ ห้า อย่างงี้อ่าจริงๆต้องเขียนลูกศรให้ครบนะเนี่ย อ่าอย่างเงี้ยเราเขียนว่า เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก เอฟ สาม บวก เอฟ สี่ บวก เอฟ ห้า เนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับคือ มันเป็นวงปิดนะอย่างนี้ คราวนี้เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างนิดนึง example example นะครับ example ดูนะอ่าอย่างเช่นพี่วาดมาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอ่ามานี้ปุ๊บนี่อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม อันนี้น้องคิดว่า sigma F เท่ากับศูนย์หรือไม่เท่ากับศูนย์ หรือไม่อืมหรือไม่ อันนี้ใช่ไหมลองลองดูแล้วตอบดูดิคำตอบคืออะไรครับคราวนี้คือไม่ใช่ อันนี้คือไม่สมดุลนะเพราะอะไรเพราะถ้าเราเอามาแยกวาดต่อดีๆนะครับพอเราได้ตัวนี้มานะ เรามาแยกวาดต่อดีๆปุ๊บอ้าวมาทำไม เฮ้ย แป๊บหนึ่ง ชึบ ปุ๊บ อ้าว ก๊อปแล้วทำไมไม่มา คัดลอก อ่าวางอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้นะ อ่าเวลาวาดเนี่ยเราจะต้องวาดจาก หัวไอจากหางไปหัวหางไปหัวหางไปหัวถูกไหมแสดงว่าเวลาเราดูเนี่ยถ้าต่อจริงๆมันจะได้เป็นตัวนี้ อืมนี่มันต้องขึ้นมาเป็นตัวนี้อ่าดังนั้นไอ้ตัวนี้ ชื่อนี่ตัวนี้คือซิกมา F ของอันนี้นะครับเท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง บวก เอฟ สาม อืมคือตัวนี้ดังนั้นข้อนี้ไม่ได้ เป็นสมดุลคือซิกมา F ไม่ได้เท่ากับศูนย์ นั้นเวลาดูตัวนี้ต้องระวังนะครับอีกอันนึง ก็คือ free body diagram เอฟ บี ดี อันนี้ก็คือแผนภาพ แผนภาพของแรง คือชื่อแม่ง free body diagram ไม่มีคำว่า force ไม่มีคำว่าแรงเหี้ยอะไรเลยแต่แม่งเป็นแผนภาพของแรงนะครับอันนี้เป็นอะไรที่เหี้ยมากก็คือแผนภาพของแรงเนี่ยเป็นการสมมุติว่าเรามีวัตถุชิ้นหนึ่งแล้วกันอ่ะแขวนเชือกอย่างนี้ปึ๊บถูกไหม อ่ะเราก็ต้องมาดูว่ามีแรงอะไรกระทำกับวัตถุชิ้นนั้นบ้างเอาแค่ชิ้นนั้นเลยนะอย่างเช่นอันนี้ปุ๊บอ๋อมีมวลใช่ไหมก็เป็น เอ็ม จี อ่าน้ำหนักของวัตถุแล้วก็อ๋อมีแรงตึงเชือกกระทำอย่างนี้นะครับอันนี้คือแผนภาพ free body diagram หรือแม้แต่อย่างนี้วางวัตถุไว้อย่างนี้ชึบอ่าก็จะต้องมีแรงลงเป็น เอ็ม จี แล้วก็มีแรงขึ้นเป็นแรง N อ่าอย่างนี้นะครับขอเขียนให้มันครบแล้วกัน คนด่าแม่งเชี่ย ไอ้พวกเวร <laughs> เอาให้มันครบว่าไม่ครบไม่ได้อ๋อโอเค สิบนาทีสิบนาทีพอนะครับ Free body diagram แล้วแล้วก็ต่อมาอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดไหมอีกนิดและอีกนิด สุดสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับอ่าอีกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับอ่าสมดุลอ่าสมบูรณ์ สมบูรณ์อย่างนี้นะครับสมดุลสมบูรณ์คือ ในสมดุลสมบูรณ์เนี่ยนะครับมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าซิกมา F ต้องเท่ากับศูนย์แล้วก็ซิกมาโมเมนต์ต้องเท่ากับศูนย์ด้วย คือไม่มีความเร่งวัตถุไม่มีความเร่งอ่าความเร่งเท่ากับศูนย์แล้วก็ อ่าความเร่งเชิงมุมก็เป็นศูนย์ด้วยซึ่งจริงๆตัวนี้ยังไม่ได้เรียนนะครับเอาเป็นว่า แต่โมเมนต์พวกมึงเรียนมาแล้วตั้งแต่มต้นมต้นถูกไหมโมเมนต์ต้องเป็นศูนย์แล้วก็แรงเป็นศูนย์อันนี้คือสมดุลสมบูรณ์นะครับอ่าโอเคเป็นประมาณนี้ คราวนี้การที่จะเกิดสมดุลสมบูรณ์ได้อันนี้อันนี้สอนไว้นะเผื่อมันออกข้อสอบแบบทฤษฎีอ่า ถ้าสำหรับสองแรง สองแรงนะอันดับแรกเลยนะครับ ต้องมีขนาดเท่ากัน แรงทั้งสอง ต้อง มีขนาด เท่ากัน อันที่สองนะครับ แรงทั้งสอง ทั้งแรงทั้งสองนะ ต้อง มีทิศตรงกันข้าม ตรงกันข้าม แล้วก็สาม ผ่าน จุดเดียวกัน จุด เดียวกันด้วยอ่าอันเนี้ยมันถึงจะสมดุลสมบูรณ์ได้เพราะอะไรเพราะดูนี่ถ้าสมมติพี่มีกล่องอยู่อันนึงถูกไหมอย่างนี้นะครับแล้วก็อันเนี้ยมีแรงนี้มากระทำปุ๊บ เป็น เอฟ หนึ่ง อย่างนี้แล้วก็อันนี้เป็น เอฟ สอง มาทำนี้ อ่าอย่างนี้ค่อยๆดูนะอย่างเงี้ยซิกมา F เท่ากับศูนย์ถูกต้องใช่ครับถ้านี้เป็นสิบอันนี้เป็นสิบนิวตันอย่างนี้ใช่ซิกมา F คุณเท่ากับศูนย์แต่ ซิกมาโมเมนต์ จะไม่เท่ากับศูนย์เพราะอะไรเพราะเนี่ยเวลาเราดูโมเมนต์นะสีแดงทำให้วัตถุหมุนมาทางนี้ถูกไหม สีน้ำเงินทำให้วัตถุหมุนมาทางนี้วัตถุเนี่ยจะเกิดการหมุน อ่าอย่างเงี้ยวัตถุจะเกิดการหมุน ทำให้ซิกมาโมเมนต์ไม่เป็นศูนย์ ก็ถือว่าไม่ได้สมดุลสมบูรณ์นะอ่าอันนี้ถือว่าไม่เป็นนะ ไม่เป็นนะครับถ้าจะเป็นต้องเป็นไงถ้าจะเป็นต้องเป็นอย่างนี้ เป็นจุดนี้มีแรงขึ้นนี้แล้วก็มีแรงลงนี้อ่าผ่านจุดเดียวกันเลยอย่างนี้แล้วก็ต้องเข้ากันด้วย สิบกับสิบนิวตัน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 อย่างนี้อันนี้ถึงจะได้อันนี้คือสำหรับสองแรงอ่าแต่คราวนี้ถ้าเป็นสามแรง ถ้าเป็นสามแรงนะ สามแรงอ่าสามแรงเนี่ยต้องมาแยกกรณีหน่อย สามแรงเนี่ยถ้าในกรณีที่แบบมามั่วๆเลย มา มาไม่ขนานกันไม่ขนานกัน มาไม่ขนานกันนะอันดับแรกนะครับ ทั้ง สามแรง ต้อง ผ่าน จุด เดียวกัน ต้องผ่านจุดเดียวกันหมายความว่าไงหมายความว่าถ้ามันมีวัตถุอย่างนี้อันนึงปุ๊บแล้วมีแรงสีแดงอันนี้มากระทำ ชึบอ่าผ่านนี้นะจุดนี้ปุ๊บ สีน้ำเงินมานี่ปุ๊บอ่าตัดจุดนี้จืดจืดจืดนี่ต่อมาสมมุติมีอีสีม่วงมากระทำนี้ สีม่วงมาทำนี้จืดจืดจืดอ่าเจนี่อันนี้ สมดุลสมดุลสมบูรณ์ไม่ได้ละไม่ได้ละเพราะมึงไม่ได้ไปผ่านจุดกับคนอื่นถูกไหมมึงไม่ได้ไปผ่านกับจุดกับคนอื่นนะครับดังนั้นถ้าจะได้จะต้องมาอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ชึบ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 อ่าอันเนี้ยเป็นเงื่อนไขแรกที่จะทำให้มันได้นะครับอ่าโอเคแล้วก็เอ่อ ผลรวมทั้งสามแรงจะต้องเท่ากับศูนย์ด้วย ซิกมา F อันนี้มันมันแน่นอนอยู่แล้วซิกมา F มึงต้องรวมกันต้องเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับอ่าโอเคแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ใช่อันที่สาม ต้องอยู่ บนระนาบ เดียวกัน บนระนาบเดียวกันหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมตินี่เป็นกำแพงนะสมมตินี่เป็นกำแพงนี้อ่าเป็นกำแพงนี้ แรงสีแดงมาอย่างนี้ปุ๊บสีน้ำเงินมาอย่างนี้ปุ๊บอ่าสีดำก็ต้องอยู่อย่างนี้ นี่คืออยู่บนระนาบเดียวกัน ไม่ใช่ว่าสีแดงไปอย่างนี้สีน้ำเงินมานี่แล้วสีสีดำแบบกระโดดออกทะลุนอกกำแพงนี้อันนี้ไม่มีทางสมดุลสมบูรณ์ได้อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ถ้าจะได้ต้องอยู่บนกำแพงเหมือนกันอ่ะอันนี้คือสามแรงมาแบบไม่ขนานนะ คราวนี้ถ้าเป็นสามแรงแบบมาขนานกันสามแรงมาขนานกันเนี่ยนะครับเอ่อสิ่งแรกเลย สิ่งแรกเลยนะเว้ยคือยังไงก็แล้วแต่ซิกมา F ต้องเท่ากับเท่าไหร่ซิกมา F ต้องเท่ากับศูนย์นิวตันถูกไหมอันนี้แม่งมันชัวร์อยู่แล้วมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับซิกมา F ต้องเท่ากับศูนย์คราวนี้ <coughs> อันที่สองนะครับอ่ามันก็จะเหมือนกันกับอันแรกมีอันนึงเหมือนกับอันแรกก็คือทั้งสามแรงต้องทั้งสามแรงนะต้องอยู่อยู่บนระนาบระนาบเดียวกันอ่าจะไปเดี่ยงไปอะไรอื่นไม่ได้ต้องอยู่บนระนาบเดียวกันนะครับอ่าโอเคแล้วคราวนี้เอ่ออีกอันนึงที่สำคัญมันจะต่างกับอันข้างบนเนี่ยคือข้อนี้เอ่อทั้งสามแรงเนี่ยต้องผ่านจุดเดียวกันถูกไหมสำหรับอันนี้นะสำหรับมาแบบไม่ขนานกันแต่คราวนี้ถ้ามาแบบขนานกันนะครับอันที่สามเลยไม่จำเป็นต้องผ่านจุดเดียวกัน อย่างเช่นอย่างนี้ อย่างเช่นสมมุติพี่มีวัตถุอย่างนี้อันหนึ่งปุ๊บอ่าอันนี้ เอฟ หนึ่ง อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะอันนี้เป็น เอฟ สอง แล้วก็อยู่นี่เป็น เอฟ สาม อ่าอย่างนี้อย่างเงี้ยได้อย่างนี้ก็ถือว่าสมดุลได้นะครับก็คือ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ได้แล้วก็ซิกมาโมเมนต์อย่างนี้ก็เท่ากับศูนย์ได้นะครับแต่ว่าจะต้องจัดให้มันดีๆนะให้มัน balance ให้ดีนะครับโอเคดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นการเกริ่นนำของสมดุลนะเนี่ยโอ้โหเหี้ยแม่งจะกะว่าจะไม่เกินสิบนาทีแต่แม่งก็เกินประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคมายังไงก็ดูให้จบขอบคุณครับไปแล้วอืม